สวัสดีครับวันนี้ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับมีรถกระบะ ในตำนานมาให้ชมอีกคันนะครับเป็น Isuzu Dragon Eye ปีเก้าเจ็ดนะครับ เครื่อง สองพันแปด พวงมาลัย Power เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้านะครับ รถหน้าหลังบางเดิมนะครับรถมือเดียวป้ายแดงใช้มามือเดียวนะครับ หน้าหลังบางเดิมมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับเดี๋ยวให้ชมสีรอบคันนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับสีเจ้าของเก่า แต้มไว้นะครับ อ่าตำหนิตรงนี้นะครับ รถไม่มีชนนะครับ เดิมๆบางๆครับ บางทั้งคันนะครับ ป๋องๆนะครับ นะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะครับ หน้าหลังบางเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับฝาท้ายเดิมๆครับ ป๋องๆสังกะสีนะครับเนี่ยริ้วรอยจะมีนะครับ แต่รถได้เดิมๆสวยๆครับ สีสันถ้าตีก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยังสวยเงาอยู่นะครับ บางทั้งคัน เป็นสีทองครับ สีทองเดิมตรงเล่มหาล้อแม็ก ที อี ยางสวยๆครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำ คันนี้เล็บเอกสารครบนะครับภาษีหกเก้าครับ คัสซีสวยทั้งเส้นนะครับ ใส่ท่อเลสมาด้วย ลั่นๆนะครับ ท่อเดิมมีนะครับ ชายสวยไม่มีเบียดนะครับอ่าคัสซีสวยแห้งๆ อ่าล้อแม็กอย่างดีครับ คัสซีดำๆนะครับ รถไม่มีผุนะครับ ยางอะไรมีครบนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับอ่าท้าย อ่ากระบะไลเนอร์มีครบนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ อ่า เดิมๆนะครับกันสนิมยังอยู่นะครับ มาชมภายในนะครับ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแผงประตูสวยๆนะครับ อ่าลอนขอบกระบะขอบ ประตู นะครับ น็อตแก้มไม่มีทอดนะครับ อ่ากาว เดิมๆนะครับ รถค่อนข้างเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ พรมสะอาดนะครับ ไม่สกปรกนะครับอ่าพรมแดงมักลุกล่อๆครับ วิทยุเทปติดรถนะครับ อ่าเบาะแคป สวยไม่ขาดนะครับ อ่าจะมาชมฝั่งขวานะครับ จะเร็วหน่อยนะครับใกล้จะมืดแล้ว อ่าแผงประตูคนขับสวยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ขอบนะครับอ่ารอยต่อเนียนๆครับ น็อตแก้มเดิมๆไม่มีทอดนะครับ อ่า สติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบครับ ผมสะอาดนะครับ ไม่มีสกปรกนะครับอ่าเราขายรถสะอาดนะครับ พวงมาลัย นวมแน่นๆนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าท่อเลสมันจะลั่นๆหน่อยนะครับท่อเดิมยังมีนะครับ ท่อเดิมยังอยู่ อ่าระบบไฟติดครบนะครับแอร์เย็นหนาวนะครับหนาวๆเลย เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ แก้มเดิมนะครับ เดิมไม่มีทอดนะครับ หมุดเดิมเพจเดิมหมุดเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีการทอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ คันนี้หน้าเดิมสวยจัดนะครับ ไม่มีชน เครื่อง ดีเซลสองพันแปดเทอร์โบนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ โอ้ แต้มสียังอยู่เลยนะครับ แต้มสีโรงงาน น้ำนิ่งๆนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีมากครับ อ่า ดราก้อนสภาพนี้เดิมๆแบบนี้หายากแล้วนะครับ ถ้าสีสวยแบบจบๆเลยนะครับราคานี้แรงแน่นอนนะครับ คันนี้มีตำหนิสีอยู่สองสามจุดนะครับ ให้ชมรอบคันอีกทีนะครับ อ่ามีมีฝาท้ายหนึ่งจุดนะครับ ตำหนิสีนะครับฝาท้ายหนึ่งจุด ฝากระโปรงตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วแก้มหน้าซ้ายตรงนี้นะครับ หายากแล้วนะครับดราก้อนอาย ปีเก้าเจ็ดครับ รถมือเดียวป้ายแดง ตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power เครื่อง สองพันแปด ดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดา อ่าให้ชมอีกทีนะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีหกเก้านะครับใช้ยาวๆครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่แสนห้าพันนะครับ ดูรถได้กำแพงแสนนะครับร้านบ้านเรานะครับ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ตามนี้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ดราก้อนอายนะครับ แสนห้าพันนะครับเราส่งทุกจังหวัดนะครับ โทรมาวิดีโอคอลดูรถนะครับอ่าแล้วก็มัดจำมาเราส่งทุกจังหวัดนะครับดราก้อนอายหายากแล้วนะครับ แสนห้าพันนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าเก็บสีสวยเต็มนะครับ ประมาณสิบสองนะครับ อ่าตอนนี้สีมีอยู่สองสามจุดนะครับผมขายสภาพนี้เลยนะครับ แต่รถน่าใช้ครับเดิมบางมือเดียวป้ายแดง ขายที่แสนห้าพันพอครับ สำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ